สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อยแล้วก็ เอฟ ซี บ้านแสงทองอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยก็พามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าตื่นเช้าขึ้นมา พามาทำงานเหมือนเดิมเนาะค่ะ ทำงาน มาปัดมากวาดใบไม้ใบหยังอยู่ บ้านบอดบ้านคฤหาสน์คือเก่าเนาะค่ะนี่ ตรงนี้ก็จะ แม่ต้อยก็จะทำ อยู่ตลอด ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ โดยเฉพาะใบไม้นำเลาะค่ะขอบ ขอบสานี่เนาะค่ะ แม่ต้อยจะพาทำเด้อค่ะบัดนี้ ทำงานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าใบไม้ใบไรมันหลายต้องกวาดซุมื้อ หลาย หลายคักใบไม้ คันบ่กวาดมันก็รกเนาะค่ะ
หรือว่าต้องการปลากระโหกระโพงก็มีมากนะครับเออปลาเนี่ยปลาถวายมากนะครับลูกปลาพันปลา เอา ปลาลูกปลาพันปลาปลาเลี้ยงพันปลาปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อย เอาลูกปลาพันปลานะครับเออลูกปลาลูกพันปลาลูกปลาลูกปลาเลี้ยงพันปลาในปลาตะเพียนที่ตำรวจกันมากนะครับ หรือว่าต้องการปลากระโหกระโพงก็มีมากนะครับเออปลาและปลาถวายมากนะครับลูกปลาพันปลา เอา ลูกปลาพันปลาปลาเลี้ยงพันปลาปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อย เอาลูกปลาพันปลา ลูกปลา พันปลา
เอ้ย รถหลายคักหลายแน่ ต้องกวาดซุมื้อ ฝ่ายทั้งที่แม่ต้อยก็จะมากวาด แต่เช้าๆ ฝ่ายทางนี้มากวาดแต่เช้าๆเนาะค่ะ เพราะว่าถ้ากวาดสายไปแหน่มันก็ แดดร้อน ต้องกวาดยามมื้อเช้าเอา มื้อนี้ก็เป็นตาแดดอีกคักอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามันแอมแซมออกมาแต่เช้าคักแดด พู้นน่ะ ใบไม้ขนาดมือเดียวเด้นี่ ขนาดแต่เฉพาะมื้อคืนเด้นี่ ซั่วว่าสิบ่กวาด ต้องมาทำการกวาดซุมื้อ การกวาดทุกวัน ไปบ้านมาพี่บ้านเฮา อ่าไปตรงที่บัดนี้มา กวาดออกไปเรื่อยๆ ใบไม้ร่วน สิกวาดสิฝุ่น ขี้สิจกสิเจียมก็หลาย ต้องทำการกวาดทุกวัน อุ้ยแดดร้อนแต่เช้าคัก บ่ทันได้เช้าหาบหาบปะคน มาแดดร้อนแต่เช้าคักแต่พี่น้องเอ้ย มากวาดบริเวณข้างนอกก่อนเพราะว่าสวยออกมาเนี่ยจักหน่อยแดดร้อน ถือแดดอุ้ย ย่านเป็นลม เพราะมันแดดร้อนแดดซุมื้อแดดแบบร้อนแดดแบบแจ๊ดแบบแจ๋เลย มันก็คือแดดตะกี้ นี่ล่ะมาพี่บัดเฮา มากวาดทางพี่ต่อ กวาดไปเรื่อยๆ หม้องไหนมันมีขี้ฝุ่นขี้ฝอยเราก็กวาดไปเรื่อยๆ แดดร้อนพี่น้องแดดร้อน เอ้ย นี่น่ะ รอแถวนี้แห้งมีแต่มดบัดมดตาย มดเยอะแยะเลยแถวนี้ อุ้ยขี้นกขี้ขี้เกียจหลายคัก โอ้ยหม้องนี้แห้งคัก สุดยอดอลังการของอัน ขี้นกขี้หยังเลยหม้องนี้ เนี่ย สิบ่กวาดซุมื้อได้จั่งใดพี่น้องเบิ่งแหน่ ศูนย์รวมมาอยู่นี่เลย เนี่ย ขนาดกวาดทุกวันนี่ มดกัดข่อย หมดหมดหมด เบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้องขนาดกวาดทุกมื้อเด้นี่ โอ๊ยหมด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  จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ในเด้อค่ะไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หมด